สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดียามบ่ายนะฮะ อยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max นะฮะ 05 เครื่องเดเลสนะครับ เครื่อง 2005 เทอร์โบ นะฮะ เครื่อง 2005 เทอร์โบไดเรกนะครับ ยังไม่ใช่คอมมันเร็วนะ เปลี่ยนยกชุดช่วงล่างนะครับ เนี่ย ถ้าเจ้าของบอกว่าต้องการโละนะครับ ต้องการโละก็โละให้นะครับ เอาเฉพาะแค่ข้างหน้าโช้คนี่เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะครับ เอาไว้ก่อนทำทีละอย่าง เขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับนี่ ครับแต่อันนี้ยางกันฝุ่นไม่มีนะ จริงถ้ามันมีก็ดีนะครับ เป็นปลอกพลาสติก ปลอกยึดอยู่ข้างบนกันฝุ่น บางคันก็ดัง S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  นะ บางคันนี่ดังข้างบนนี้นะครับ เบ้านี่เฟิกนะครับ รูใหญ่นะครับ แกนมันไม่อยู่นิ่งๆนะ แกนจะดิ้นได้ เวลากดแล้วมันจะดัง S S S เอาง่ายๆครับ ให้อีกคนนึงโยกรถนะ เอาล้วงแล้วมือจับที่สปริงเนี่ย มันจะสะท้านมือแล้ว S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  มันจะดังอยู่ในนี้นะครับนี่ รูหน้าแป้นเนี่ยครับ รูหน้าแป้น รูแป้นโช้คกับแกนโช้คเนี่ย มันดิ้นรูมันเฟิกนะครับ แกนโช้คดิ้นเงี้ย เวลาใครเปลี่ยนโช้คแล้วถอดมารูมันเฟิกนะครับ ให้ทำการ ทำรูให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ของผมจะเชื่อมปิดรูเลยนะฮะ แล้วก็ใช้เครื่องกลึงปาดออกแล้วเจาะใหม่ นะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ ถ้าเครื่องมือเราครบ เครื่องมือครบผมก็นั่งทำอยู่นี่เลยนะครับ วีโก้ผมก็เชื่อมปิดรูเลยนะครับ แล้วก็ใช้นู่นนะครับ เครื่องกลึง เจาะรูใหม่นะครับ เชื่อม CO2 แล้วก็เชื่อม CO2 ปิดรูแล้วก็เจาะรูใหม่ ใช้ได้ครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเปลี่ยน คันนี้ก็โละหมดเลยนะครับ นี่ โละ เปลี่ยนบูทลูกยางก็รื้อออกมาอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ ผมรื้อออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็มานั่งถอดข้างนอกนะครับ แต่เวลาประกอบไปจะประกอบเป็นไปเป็นชิ้นนะ ประกอบไปเป็นชิ้นนะครับ แต่เวลารื้อผมถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ครับ มันจะเร็วเลยนะฮะมันงานจะเร็ว เอาออกมาข้างนอกก็คือ แยกชิ้นเสร็จแล้วก็ไปอัดเปลี่ยนบูทครับ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เนี่ยบูทก็มันก็ยังใช้ได้นะครับ แต่เจ้าของบอกว่า มันเป็น10 ปีแล้วก็เปลี่ยนไปเลย นะครับ อยากให้เปลี่ยนเลยนะฮะ ก็จัดไปครับ นะฮะ บอกไหนๆก็ถอดแล้วก็ทำแล้วอายุรถมันก็นานแล้ว เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ลูกหมากก็หลวมหมดแล้วนะครับอะไหล่ก็ใช้กลางๆนะครับ อะไหล่ก็ใช้กลางๆแต่บูทนี่จะเป็นของแท้เลยนะ บูทตัวล่าง4ตัวนะครับของแท้ตัวบน4ตัวของแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดอันนี้เทียมนะครับ ตอง5เนี่ยตอง5นะครับแล้วก็อันนี้ตอง5นะครับ จัดชุดมาอันนี้แท้นะครับ ตัวนี้แท้ กัดโครง งบน้อยครับเจ้าของก็เลยเอาจัดชุดเซตเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับลูกหมากปลายก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ ยางกันโคลงนะครับคู่หนึ่ง ขาดยางกันโคลงนะครับเดี๋ยวรถมาส่ง นะครับ จะทำการรื้อ แล้วก็เสร็จก็ไปตั้งศูนย์นะล้างเปลี่ยนจระบีด้วยนะ เนี่ยครับล้างเปลี่ยนจระบีลูกปืนล้อ แล้วก็เจียจานเบรกนะครับ จานเบรกข้างนี้ จานเบรกข้างซ้ายติดนะครับ เหมือนเคยเจียมาแต่เจียไม่ตรงนะเนี่ย ติดแล้วก็ไม่มีรอยติดเลยนะ พอมาถึงนี่ก็ปุ๊บเนี่ยเริ่มติดดำแล้ว เนี่ยครับ เวลาขี่เวลาเบรกมันก็จะไม่เหมือนรถ แบบปกติดีๆนะฮะ เนี่ยหลวมหมดแล้ว ล่องแหลงล่องแหลงต้องแตง อย่าทำการรื้อนะครับก็คลิปสั้นๆนะครับตอนนี้ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะ กินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วก็มาลุยงานต่อนะครับ บ่ายโมงแล้ว นะเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะครับผม ก็ ยังมีอะไรอีกอะ ส่วนข้างหลังนี่ ลูกค้างวดหน้าจะมาทำนะฮะเพราะว่า ลูกค้าใช้รถทุกวันเลยก็วันนี้จะทำให้เสร็จนะฮะ นี่ครับเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับเห็นไหม ก็รื้อไหนๆถอดแล้วครับรื้อล้างเลยทีเดียวเพราะเดี๋ยวมันต้องถอดเจียจานด้วยนะพอถอดเจียจานเราก็ต้องรื้อหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรื้อเป็นชิ้นเลยครับรื้อเป็นชิ้นรื้อไม่นานนะครับถ้าถอดมาแบบนี้รื้อแป๊บเดียว ใช้เครื่องมือเสียบถอดดันออกกระแทกออกแล้วก็เปลี่ยนบูทนะครับ นะมันก็จะเสียเวลาตัวนี้นะครับเสียเวลาเปลี่ยนบูท เสียเวลานะครับตรงนี้ แต่ตัวนี้เปลี่ยนไม่ยากนะครับตัวนี้ยากนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะยากเพราะมันต้องเอาบาทอันนี้ออกก่อน ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะคลิปสั้นๆนะ กับการเปลี่ยนโละเปลี่ยนบูทลูกหมากช่วงล่างของ Isuzu D-Max นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้ว ก่อนประกอบก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะฮะเพราะว่า ถ้าทำคลิปยาวมันต้องตัดต่อแล้วก็ เอามาลงนะฮะ อันนี้แบบทำให้ดูแบบ ถ่ายให้ดู แบบคลิปต่อคลิปเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมนะครับผม มีความสุขการทำงานนะกินข้าวก็ขอให้อิ่มนะครับผม <laughs> นอนหลับก็ขอให้หลับแบบสบายๆนะครับ ขอบคุณนะเดี๋ยวเจออีกคลิปนะครับ สวัสดีครับ